สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับผมก็จะมาวิเคราะห์มาโชว์นะครับว่าพฤติกรรมการเดินทางของคนไทยช่วงโควิดเป็นยังไงนะครับ ข้อมูลเนี่ยนะครับมันมีคนทำเป็น Animation นี้มาให้นะสามารถที่จะเลื่อนเดินเป็นตาม time series ได้ตามระยะเวลาได้นะครับ Our World Data เขาทำเอาข้อมูลมาจาก Google Mobility Trend นะก็คือเป็น track มาจาก Android โทรศัพท์ Android ของคนนะครับทั่วโลกเลย แต่ว่าอันนี้ฟิลเตอร์มาเฉพาะเมืองไทยนะครับ ก่อนจะไปดูเนี่ยเขาแบ่งเป็นหมวดหมวดนะครับ ก็คือ grocery คือร้าน สะดวกซื้อนะครับ ร้านสะดวกซื้อนะครับ เป็นของใช้ประจำวันนะ ของกินของใช้ที่ซื้อทุกวันอ่ะจำเป็นนะครับ แล้วก็ร้านยานะครับ retail นี่พวกขายของปลีก เช่น เดินห้างเนี่ยช้อปปิ้งเนี่ยนะฮะซื้อเครื่องดนตรี เครื่องกีฬานะครับ รองเท้าอย่างเงี้ยเป็นต้นนะ แตกต่างจาก grocery ของชำนะฮะ recreation คือพวกไปท่องเที่ยวพักผ่อนนะฮะ ท่องเที่ยวพักผ่อนออกไปข้างนอกนะครับไปวัดนะครับ ไปเดินเล่นนะครับ ไปสถานที่ต่างๆทำกิจกรรมนะครับ residential นะครับ ก็คือที่อยู่อาศัยอยู่บ้านนะครับ คนอยู่บ้านเป็นยังไงเพิ่มขึ้นลดลงช่วงโควิดนะฮะ workplace สถานที่ทำงานนะ คนไปทำงานกันเยอะมากน้อยยังไงพฤติกรรม สวนสาธารณะ park เนี่ยนะครับ ก็คือพวกสวนใหญ่ๆนะฮะ เป็น park สวนสาธารณะ หรือว่าอุทยานแห่งชาติอย่างเงี้ย คนไปเยอะไหมนะครับ แล้วก็ transit ก็คือขนส่งสาธารณะ คนใช้บริการเพิ่มขึ้นลดลงหรือไม่อย่างไรนะครับ เดี๋ยวเรามาดูนะ ผมขอเลื่อนเวลากลับไปนะฮะ เป็นช่วง กุมภานี่นะฮะ กุมภาอยู่ข้างล่างนี้นะครับ แล้วก็ตอนนี้ถึงแค่มีนานี่แค่เดือนเดียวประมาณเดือนเดียวนะครับ ก็หมวดหมู่เป็นอย่างนี้นะครับ ช่วงกุมภามีนาโควิด รอบแรกนะ ปีที่แล้วนะ 2020 ปีที่แล้ว ยังไม่รุนแรงอะไรนะครับ ยังไม่ได้เกิดเหตุอะไรมากมายนะครับงั้นถือว่าเป็น 0% นะครับ ก็คือเป็นค่าเกณฑ์ค่าเกณฑ์เกณฑ์กลางนะครับ ถ้าติดลบแปลว่าลดลง หมายความว่าถ้ากราฟมันลงเป็นติดลบก็คือคนเดินทางน้อยลง ออกจากบ้านน้อยลง ทำงานน้อยลงนี้นะครับ ถ้ากราฟขึ้นกว่า0เกิน0ก็แปลว่ากลับขึ้นไปเกินกว่าปกติ ค่าที่เป็นช่วงปกตินะฮะ ช่วงนี้เราถือว่าไอ้ February นะครับ กุมภาถือเป็นเกณฑ์ปกติ เดี๋ยวผมจะลอง Animation ให้ดูนะครับ มันก็จะไล่ไปเรื่อยๆ เห็นไหมครับ พอถึงช่วงเมษาจำได้ไหมครับ เมษาปีที่แล้วโควิดรอบหนึ่งระบาดหนักใช่ไหมครับ พอถึงช่วงเมษาปุ๊บเนี่ยทุกคนลงหมดเลยเห็นไหมฮะ ทุกคนกลัวหมดเลยนะฮะ residential คืออยู่อาศัยเพิ่มขึ้นเห็นไหมครับ อยู่บ้านมากขึ้น ส่วนอย่างอื่นลงหมดเลยนะฮะ ช่วงนั้นทุกคนลงหมด สังเกตพฤติกรรมนะ ลงเท่ากันหมด แต่ว่าพอเป็นโควิดรอบ 2 รอบ 3 เนี่ย พวกนี้ไม่ลงพร้อมกันนะฮะ พฤติกรรมเปลี่ยนไปแตกต่างกัน เดี๋ยวสังเกตนะครับ โควิดรอบแรกนะฮะ ลงกันหมดนะ แล้วคนก็มาอยู่บ้านมากขึ้นนะครับ อยู่บ้านมากขึ้น แล้วก็คนเริ่มหายกลัวมากขึ้น เริ่มต้องออกไปซื้อจับจ่ายของกินจำเป็นซื้อยา ซื้ออยู่ซื้อยานะครับ อย่างอื่นยังลงอยู่ แล้วก็พอถึงมาถึงช่วงนี้นะครับ เห็นไหมครับ ช่วง July เราจำได้ไหมปีที่แล้ว กรกฎาสิงหากันยาเราเริ่มผ่อนคลายเห็นไหมครับ เห็นไหมครับ กราฟมันขึ้นมาเห็นไหมพวกนี้กราฟขึ้นหมดเลยเห็นไหมครับคนเริ่มมีความมั่นใจมากขึ้นจากโควิดช่วงสงกรานต์ปีที่แล้วนะครับ รอบแรก พอถึงประมาณพฤษภามิถุนากรกฎาเนี่ยนะครับมันขึ้นกันหมดเลย ก็คือเริ่มกลับมาใกล้จะเป็นปกตินะครับ เกือบจะเป็นปกติหลายอย่างเลยนะขึ้นกันมาหมด แล้วเรามาลองดูต่อนะว่าจะเกิดอะไรขึ้นนะครับช่วงนี้เห็นไหม ช่วงนี่ที่มัน drop ลงมา 2 ครั้งนะเห็นไหม Workplace drop มา 2 ที แล้วก็กลับกันคือไป park คือไปอุทยานต่างๆเนี่ย2ทีเห็นไหมกระโดดขึ้นมาเห็นไหม2ครั้ง 2 ลูก ช่วงนั้น 2 ลูกนั้นเป็นช่วงกรกฎาต้นเดือนกับปลายเดือนครับเนี่ยเห็นไหมผมเอากราฟชี้เห็นไหมฮะ July ปลายเดือนเห็นไหมครับในบล็อกเนี่ยนะฮะมันจะมีวันที่กำกับนะเนี่ยนะครับวันที่กำกับนะฮะ July ต้นเดือนเกิดอะไรขึ้นครับช่วงนั้น เพราะว่าเป็นวันหยุด ไปดูที่กระปุกนะฮะปี 63 นะวันหยุดปี 63 เนี่ยกรกฎาเห็นไหมครับต้นเดือนเป็นวันหยุด 3 วันติดวันหยุดยาวเห็นไหมครับแล้วก็ปลายเดือนก็วันหยุดยาวอีกนะครับมันก็เลยทำให้คนเนี่ยไปเที่ยวนะฮะไม่มีอะไรไม่ได้เกิดโควิดนะฮะคนไปทำงานน้อยเพราะว่ามันเป็นวันหยุดติดต่อแล้วก็อัดอั้นมานานเลยเที่ยวกันใหญ่เลยนะฮะแล้วก็เน้นเที่ยว เข้าใจว่าเที่ยวในส่วนที่เป็นอุทยานพวกธรรมชาติเยอะพวกธรรมชาติเยอะ2ลูกใหญ่ไหมครับเพิ่มขึ้นมาเราผมยืนยันอันนี้ด้วยอะไรครับ Google Trend นะฮะอันนี้เป็นอีกแอปหนึ่งนะฮะก็คือเช็คว่าคน search คำว่าอะไรเยอะผมเช็คคำว่าอุทยานพฤติกรรมเป็นยังไงนะ คนที่ search ใน Google คำว่าอุทยานในของคนไทยนะเฉพาะประเทศไทยนะครับเป็นยังไงในช่วง 5 ปีเห็นไหมครับนี่ผมย้อนไป 5 ปีแล้วก็ปีล่าสุดคือ 2021 อยู่ตรงนี้นะครับลองมาดูช่วงนั้นสิเมื่อกี้เราบอกว่ากรกฎาใช่ไหม กรกฎาใช่ไหมครับลองดูสินี่เห็นไหมฮะ คำว่าอุทยานช่วงเมษาพฤษภาเห็นไหมครับยังต่ำอยู่นะพอถึงมิถุนาพอเริ่มมิถุนาปุ๊บกระโดดเห็นไหมฮะกระโดดขึ้นมาคำว่าอุทยาน search กันหนักมากเลยนะ จนไป peak ช่วง July เห็นไหมฮะ ช่วงต้น July เห็นไหมครับเห็นไหมครับ July 5ถึง11เห็นไหมฮะ peak หนักมากเลยก็คือคำว่าอุทยาน search หนักมากแล้วก็ search จากทั่วประเทศไทยเห็นไหมครับทั่วประเทศไทยเลยนะสีเข้มก็คือจังหวัดที่ search มากๆนะ search มาจากไหนจากสุโขทัยเยอะนะแล้วก็ประจวบนะฮะ search เยอะแปลว่าคนประจวบคนสุโขทัยเที่ยวเยอะนะเที่ยวอุทยานเยอะเนี่ยเห็นไหมครับ top เลยสุโขทัยนะครับก็สอดคล้องกับพฤติกรรมตรงนี้นะฮะที่ workplace คนไปทำงานน้อยเพราะวันหยุดยาวไม่ทำงานนะครับแล้วก็ไปเที่ยวธรรมชาติเยอะนะฮะไปเที่ยวธรรมชาติเยอะ ทีนี้ดูต่อนะครับ พอกำลังจะขึ้นโควิด wave 2เมื่อกี้ wave 1จบผ่อนคลายลงมานะครับ เทรนด์ต่างๆขึ้นมาเห็นไหมครับจากตรงนี้นะฮะทางซ้ายที่เป็นลอดท้องช้างห้อยท้องช้างแล้วเริ่มขึ้นมาใกล้จะเป็นปกติเห็นไหมครับแล้วก็เราใกล้จะถึงปลายปีใกล้ถึงปลายปีตอนนั้น wave 2จำได้ครับต้นปีปีใหม่จำไหมครับที่สมุทรสาครน่ะคลัสเตอร์ อะไรอะคนงานนะครับสมุทรสาครนะครับ ดูนะแล้วมันก็จะเริ่มขึ้นตอนนี้ October เห็นไหมครับดูวันที่ข้างล่างนะวันที่ข้างล่างนะสีดำนะครับ October พอถึงช่วงปลายปีมันจะ drop ลงอีกรอบหนึ่งนะฮะ ปลายปีต่อต้นปีนะครับ บรรยากาศยังดีอยู่นะครับใกล้ปีใหม่นะครับใกล้ปีใหม่ยังโอเค drop เลยเห็นไหมครับพอถึง Jan เห็นไหมครับ ช่วงมกราเนี่ย drop ลงมาอย่างเห็นได้ชัดนะครับ transit ก็คือคนเดินทางด้วยขนส่งสาธารณะน้อยลงนะ park ไปน้อยลงนะครับพวกอุทยานพวกสวนนะครับ workplace ลงมานะครับลงมาในช่วงปีใหม่ต้นปีนะครับแล้วก็กระโดดไปนิดนึงเห็นไหมครับกระโดดขึ้นไปนิดนึงตอนช่วง ครึ่งหลังของเดือนมกราเพราะว่าคนเชื่อว่ามันจะไม่ต้องทำงานนะฮะคือต้องไปทำงาน มันงานจะหยุดมายาวแล้วนะฮะหลังปีใหม่ต้องไปทำงานแต่คนยังกลัวโควิด รู้ได้ไงฮะ retail recreation น้อยเห็นไหมฮะ drop ลงมาเห็นไหมครับ park drop เห็นไหมครับแล้วก็ transit คือขนส่งสาธารณะก็ drop ลงมาเห็นไหมครับ residential นะครับ drop ลงเล็กน้อยเพราะว่าคนไปทำงานมากขึ้นเห็นไหมครับเราลองมาดูนะหลังจากโควิดช่วงปีใหม่มาหลังปีใหม่มานะครับเราก็เริ่มผ่อนคลายตัวเห็นไหมครับกุมภามีนาเริ่มขึ้นใหม่นะครับเริ่มผ่อนคลายโควิดรอบ2นะครับเห็นไหมฮะกราฟขึ้นกลับมาใหม่คนเริ่มออกมาเดินทางกันมากขึ้นนะครับมากขึ้นคนไปทำงานมากขึ้นนะครับแล้วก็ drop อีกรอบหนึ่งช่วงเมษาเห็นไหมครับ เดี๋ยวผมย้อนกลับนิดนึงเห็นไหมฮะช่วงสงกรานต์นี่เริ่ม drop แล้วเห็นไหมครับ ปักหัวทิ่มเลยช่วงสงกรานต์เนี่ยนะฮะ April 13เนี่ยปักหัวทิ่มนะครับคนเริ่มเข้าอยู่กำลังจะขึ้นเข้าอยู่บ้านมากขึ้นนะครับมากขึ้น ต่อนะครับ ปักหัวทิ่มเลยเห็นไหมฮะปักหัวทิ่มลงไปเลยนะ แล้วก็มีกระโดดขึ้นมาช่วงหนึ่งนะฮะก็คือช่วงแถวแถวปลายเดือนเมษาเพราะยังต้องไปทำงานอ่ะมันก็หยุดสงกรานต์ไปนานแล้วนะครับ พฤติกรรมคนช่วงนั้นกลับไปทำงานมากขึ้นนะครับแต่ว่าเรื่องของการท่องเที่ยวเห็นไหมครับสิ่งไม่จำเป็นเขาไม่ไปนะครับแล้วก็การเดินทางเขาหลีกเลี่ยงการเดินทางด้วยขนส่งสาธารณะเห็นไหมครับชี้ลงเห็นไหมครับ park ยังเที่ยวไม่เที่ยวเลยนะครับช้อปปิ้งลดลงนะครับไปพักผ่อนลดลงนะครับ residential คืออยู่บ้านเริ่มมากขึ้นแล้วนะครับ grocery ไปจับจ่ายซื้อของกินของใช้เริ่มลดลงไปเท่าที่จำเป็นแต่ทำงานยังจำเป็นอยู่นะครับแล้วก็เริ่มปักหัวลงนิดนึงแล้วนะฮะพอถึงช่วงต้นพฤษภานะครับ พอเริ่มกลัวกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ เริ่มกลัวกันอีกครั้งหนึ่งขึ้นมาใหม่ใช่ไหมครับตอนนี้เริ่มผ่อนคลายแล้วใช่ไหมฮะช่วงมิถุนาเราจำได้เนอะก่อนโควิดรอบ3เนอะพฤษภามิถุนาบรรยากาศเริ่มโอเคนะคะเหมือนว่าโควิดรอบ2มันจะคลี่คลายไปคนก็เริ่มกลับไปทำงานเห็นไหมฮะเริ่มเที่ยวแล้วนะเห็นไหมฮะเริ่มเดินทางด้วยขนส่งสาธารณะเริ่มเที่ยว park เริ่ม recreation ไปช้อปปิ้งมากขึ้นเห็นไหมฮะworkplace เริ่มกลับไปที่ทำงานมากขึ้นนะครับเดี๋ยวเราดูนี่ช่วงนี้เดี๋ยวจะใกล้ถึงช่วงที่เป็น wave 3นะฮะใกล้ถึง wave 3ตอนนี้ต้นกรกฎานะครับเห็นไหมครับ แล้วคนช่วงนี้นะฮะ ที่ May กับ June เนี่ยนะครับเห็นไหมฮะ ช่วงที่กราฟมันขึ้นตรงนี้มันประมาณ May กับ June ของปีที่แล้วนะช่วงนั้นนะคนติดเชื้อลดลงด้วยนะครับเดี๋ยวผมไปดูให้ยอดติดเชื้อนะครับนี่ ตรงนี้นะครับ นี่ เมษเห็นไหมช่วงนี้ ช่วงปลายเดือนพฤษภานะครับมันขึ้นเยอะเห็นไหมครับขึ้นยอดไปถึง 5,000 กว่า เสร็จแล้วมันเริ่ม drop ลงเหลือ 2,000 เห็นไหมครับในช่วงต้นเดือนมิถุนายนเห็นไหมครับคนเริ่มสบายใจมากขึ้นเฮ้ยโควิดน่าจะไปแล้วนะครับน่าจะไป drop เหลือ 2,000 3,000 จาก 5,000 ที่คนตกใจมาก พฤติกรรมตรงนี้ก็เลยขึ้นเห็นไหมครับเห็นไหมช่วงตรงนี้นะฮะ เดี๋ยวผมย้อนกลับนิดนึงนะให้มันไปเป็นถึง June นะครับช่วงต้นเดือนเห็นไหมครับ เนี่ยกลับไปเห็นไหม workplace คนกลับไปทำงานมากขึ้นเพราะช่วงนั้นโควิดเริ่มผ่อนคลายเริ่มเที่ยวมากขึ้นเห็นไหมครับ park ขึ้นเห็นไหมครับ transit เริ่มชี้ขึ้นนะครับอย่างนี้เป็นต้นนะครับแล้วเราไปดูต่อนะ โควิด wave 3 wave 3คือปลายช่วงกรกฎานะครับแล้วก็สิงหานะครับกราฟนี้ถึงเห็นไหมครับ drop ลงแล้วเห็นไหมครับ workplace drop ลงคนทำงานน้อยลงอย่างเห็นได้ชัดแล้วก็ช้อปปิ้งน้อยลงนะครับช้อปปิ้งน้อยลงคนเริ่มอยู่บ้านนะครับกระโดดขึ้นมาอยู่บ้านเกินศูนย์เห็นไหมครับนี่ค่า reference นะศูนย์คนไปอยู่บ้านเยอะเลยนะฮะช่วงนี้แล้วก็ transit กับ park ลดลงอย่างเห็นได้ชัดนี่มาดูนะ มีคนถามว่าแล้วคนยังไปทำงานเทียบกับโควิด wave หนึ่งที่หนักตอนนั้นน่ะที่เราปิดเคอร์ฟิวล็อกดาวน์เต็มที่นะครับดูสิตอนช่วงนะฮะเมษานะฮะเนี่ย นี่ตรงนี้นะฮะพฤษภากุมภาซ้ายสุดนะครับแล้วก็แถวนี้ช่วงเมษาที่เราล็อกดาวน์สุดๆตอน wave หนึ่งนะครับเห็นไหมครับเราดูเทียบท้องช้างตรงนี้นะเทียบกับ Workplace ตอนนี้นะปัจจุบันคือสิงหาต้นสิงหาเห็นไหมครับค่าต่ำสุดมันใกล้เคียงกันเห็นไหมครับก็แปลว่าคนนี้ค่อนข้าง ทำงานน้อยลงมากนะครับแล้วก็อยู่บ้านแต่ยังอยู่บ้านไม่เท่ากับตอนเมษาล็อกดาวน์ปีแรกเห็นไหมครับรอบแรกเห็นไหมครับเพราะว่าขึ้นบวกไป 20% เลยนะเห็นไหมฮะบวก 20% ตรงนี้แต่ residential อยู่บ้านยังน้อยยังไม่เยอะนะฮะ แต่ transit กับ park ท่องเที่ยวน้อยลงเห็นได้ชัดน้อยลงเห็นได้ชัดทำงานน้อยลงเห็นได้ชัดนะครับเริ่ม work from home นะฮะเข้าใจว่าคนมีการเดินทางนะครับมีการเดินทางมันก็เลยยังอยู่บ้านไม่เท่าเดิมนะฮะเห็นไหมฮะยังอยู่บ้าน residential area อยู่บ้านไม่เท่าเดิมก็หวังว่าจะเห็นพฤติกรรมนะคลิปนี้น่าจะเป็นประโยชน์กับพวกเรานะครับก็ขออนุญาตขอบคุณเท่านี้ครับสวัสดี